ในขณะที่กบฝูงหนึ่งกำลังเดินทางผ่านป่าอยู่นั้นกบสองตัวในฝูงก็ร่วงลงไปในหลุมลึกเมื่อกบตัวอื่นเห็นก็มาล้อมรอบปากหลุมและเห็นว่าหลุมมันลึกแค่ไหนพวกมันก็บอกกบทั้งสองว่าไม่มีความหวังหรอกที่จะขึ้นมาได้อีกแล้ว อย่างไรก็ตามกบทั้งสองตัดสินใจไม่เชื่อคำพูดที่กบตัวอื่นๆบอกพวกมันเดินหน้าพยายามกระโดดออกจากหลุมถึงแม้ว่ากบทั้งสองจะพยายามอยู่ฝูงกบด้านบนปากหลุมก็ยังคงบอกให้ทั้งสองยอมแพ้เอาแต่พูดว่าไม่มีทางหรอกที่พวกเขาทั้งสองจะขึ้นมาได้ จนในที่สุดกบตัวหนึ่งในหลุมก็ยอมรับฟังคำสบประมาทมันยอมแพ้และร่วงลงไปสู่หายนะกบอีกตัวก็พยายามกระโดดให้สูงที่สุดเท่าที่มันจะทำได้อีกครั้งที่ฝูงกบตะโกนให้มันเลิกดิ้นรนและยอมร่วงลงไป แต่มันกลับกระโดดให้สูงขึ้นอีกจนในที่สุดมันก็ขึ้นมาได้ในการกระโดดครั้งสุดท้ายกบตัวอื่นๆอยากรู้ว่ามันทำได้ยังไงทำไมมันถึงทำได้และแล้วก็กลับกลายเป็นว่ากบตัวนั้นหูหนวกและมันคิดว่ากบตัวอื่นๆกำลังให้กำลังใจอยู่ตลอด จงหูหนวกเมื่อคนอื่นๆบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้บางคนจะพยายามฉุดคุณลงไปเพียงเพราะแค่ว่าพวกเขาเองทำไม่ได้คุณแค่ต้องไม่ยอมแพ้จดจำความฝันของตัวเองและมั่นใจเข้าไว้คุณจะทำได้อย่างแน่นอน